เอยโยสวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX DRONE หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับผมปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ รถสวยมากๆเลยนะครับผมสภาพคือมือหนึ่งป้ายแดงเลย สียังสวยๆ สดๆ อยู่เลยนะฮะ สีเดิมจากโรงงานนะฮะ เป็นสีแดงนะ สวยๆเลยนะครับ คอนโซลยังดำๆอยู่เลยนะฮะ ไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นเองนะ คันนี้เดิมๆครับ รถบ้านพร้อมใช้งานนะ แล้วราคาไม่แพงเลยนะครับ ประหยัดไปเยอะมากๆเลยนะ สวยๆเลยนะครับคันนี้นะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะครับ คันนี้เล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ ได้ไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวพอนะฮะ คันนี้ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับ สภาพสวยๆเลย รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ พวกรอยขีดข่วนอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆเลยนะฮะ สภาพเหมือนมือหนึ่งป้ายแดงออกจากศูนย์เลยนะครับ เครื่องข้างเดิมนะครับ ไม่มีดังควันไม่ไหลแน่นอนนะฮะ อ่า สวยๆเลย คันนี้ไมล์แค่หลักพันโล เดี๋ยวเราพามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับ คันนี้นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย โลเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันเลย รถเครื่องดีนะครับ ไม่มีดังเลยนะ อ่า ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับผม พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะ รถคันนี้ คันนี้นะครับ GPX DRONE นะ เปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผม ราคาดีมากๆเลยนะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย